ไรยัน แชร์กี ลั่นย้ายซบแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อล้างแค้นแมนยู ตั้งเป้าคว้าบัลลงดอร์ตามรอยโรดี้ ไรยัน แชร์กี แข้งใหม่ป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดใจถึงเหตุผลสำคัญที่เลือกย้ายสู่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียม โดยเจ้าตัวยืนยันชัดเจนว่าหนึ่งในแรงจูงใจคือการล้างแค้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับร่วมเมือง หลังฝังใจกับความพ่ายแพ้ในเกมยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ย้ายจากโอลิมปิกลียงมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้วยค่าตัว สามสิบจุดหก ล้านปอนด์ ท่ามกลางความคาดหวังว่าเขาจะกลายเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา หลังจากเปิดตัวย้ายทีม แชร์กีก็ให้สัมภาษณ์อย่างมั่นใจว่าเขาไม่ได้มาเพื่อแค่พัฒนา แต่ต้องการก้าวเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของโลก โดยมีเป้าหมายคว้ารางวัลบัลลงดอร์ เช่นเดียวกับโรดี้ มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนที่สร้างชื่อกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมเห็นโรดี้คว้าบัลลงดอร์ที่นี่ นั่นทำให้ผมเชื่อว่ามีโอกาสเป็นจริง ถ้าคุณอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ คุณมีโอกาสคว้าแชมป์ทุกรายการ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ แชร์กีครับอยู่ระหว่างในแคมป์เก็บตัวที่ฟลอริดา ซึ่งกำลังเตรียมลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่ฟิลาเดลเฟีย นอกจากเป้าหมายในระดับส่วนตัวแล้ว แชร์กียังพูดอย่างตรงไปตรงมา เกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทีมที่เคยเขี่ยลียงตกรอบในการแข่งขันยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลก่อน โดยเขาพูดว่า ผมไม่ชอบเลยตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะลียง ตอนนี้ผมรอเอาคืนพวกเขา คำพูดของแข้งเลือดน้ำหอมชัดเจนครับว่าเขาพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของศึกแห่งศักดิ์ศรีเมืองแมนเชสเตอร์ ที่อาจดุเดือดมากขึ้นในฤดูกาลหน้า เมื่อทั้งซิตี้และยูไนเต็ดต่างอยู่ในระหว่างการสร้างทีมใหม่ สำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับข่าวนี้ไม่ได้มีแค่การเสริมทัพในเชิงรุกเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงทัศนคติของแข้งใหม่ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและกระหายชัยชนะ โดยเฉพาะการเจอกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องการกู้ศรัทธาหลังล้มเหลวทุกรายการในฤดูกาลก่อน การได้ตัวแชร์กีจึงอาจเป็นหนึ่งในหมากสำคัญที่เป๊ปใช้ก่อร่างสร้างทีมยุคใหม่ที่มีเป้าหมายชัดเจน นั่นคือคว้าแชมป์ทุกรายการและปิดปากคำวิจารณ์ด้วยผลงานในสนาม